ปัญหา ตัวแทนนะครับ ทำให้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สะดุดนะครับ เราจึงเปลี่ยน แผนในการ เผยแพร่ส่งเสริมการพัฒนาการเกษตรอีกรูปแบบหนึ่ง โดยเรา จดมูลนิธิ นะครับขึ้นมาชื่อว่ามูลนิธิดร.กรสุขเกษม และเรา ไปเลือกสวนที่ใช้มา อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มานะครับ สองปีบ้างสามปีบ้างห้าปีบ้าง และเป็นสวนที่ ยอมรับเทคโนโลยี ทางการแนะนำ อย่างมากนะครับเราก็จะตั้งเป็นศูนย์ตาม จันทบุรีระยอง อาอาจจะ ไปทางเชียงรายนะครับและเร็วๆนี้เราจะไปบ้านโคกที่อุตรดิตถ์นะครับแต่ศูนย์เรียนรู้นี้เราตั้งชื่อว่าศูนย์เรียนรู้เกษตร อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ แต่ ไปในพื้นที่ของเกษตรกรเราจะให้เกียรติเกษตรกร เราจะ ให้ชื่อสวนขึ้นก่อนนะครับเช่น สวน ห่มดินนะครับศูนย์เรียนรู้เกษตร อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หรือศูนย์เรียนรู้ ที่มูลนิธิดร.กร ที่น้ำอ่างนะครับทางไปน้ำอ่าง ทางน้ำอ่างไปบ้านแก่งนะครับจะเป็นมีบ้านทรงไทยอยู่ที่นั่นนะครับนะครับ ปัญหาอุปสรรคในการนำการเผยแพร่ ส่งเสริมการเกษตรนะครับรูปแบบบังเอิญ เรามีปัญหา ตัวแทนบางท่านนะครับ ทำผิด หลายอย่างนะครับผิด สัญญา ต่างๆนะครับ ไม่ได้ดูแลเกษตรกรอย่างต่อเนื่องนะครับและไม่มีความรับผิดชอบนะครับไม่มีวินัย เราก็เปลี่ยน โดยการคัดเลือกคนดีๆในการร่วมเส้นทางการส่งเสริมพัฒนาการเกษตรของประเทศของเรา นะครับผมดร.กรสุขเกษม มี ประวัติในการเรียนเกษตรมาตั้งแต่ อายุ ยังน้อยอยู่ตั้งแต่มัธยมเลยนะครับมาเกษตรตลอดนะครับและมีการปฏิบัติจริงนะครับ ยี่สิบห้า ปีในการ เรียนนะครับ ยี่สิบห้า ปีในการ ปฏิบัตินะครับ ความรู้เหล่านี้สรุป ออกมาเป็น สร้างผลิตภัณฑ์นะครับ สร้างงานนวัตกรรม เพื่อ ไปส่งเสริมเกษตรในพื้นที่ โดย จับต้องได้ นะครับโดยตั้งชื่อว่า อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นสารเสริมเป็นออร์แกนิกนะครับ สวนที่ใช้ใช้เป็นการ สนับสนุนปัจจัยการผลิต พืชเกษตรอินทรีย์ได้ หรือ พืชออร์แกนิกได้ หรือสนับสนุน จี เอ พี หรือเกษตรปลอดภัยได้หรือพืชทั่วไปเอาไปแก้ไขปัญหา โรคและแมลงเอาไปแก้ไขปัญหา ผลผลิตไม่ดก ไม่ผลผลิตตกต่ำ พืชไม่ค่อยแข็งแรงเอาไปแก้ไขได้นะครับสำหรับการใช้นะครับ วิธีที่ นิยม นะครับล่าสุดก็คือการหยอดโคนนะครับใช้ผสมหนึ่ง ต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสอง นะครับ น้ำสองส่วน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง หนึ่งส่วน และบีบที่โคนไป ก็ ขวดน้ำ เจาะรู เขาก็จะลงไปประมาณ สามถึงห้า ซีซีต่อครั้ง เจ็ดวันก็ได้ สิบห้าวันก็ได้นะครับและ ยี่สิบเอ็ดวันก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกอันนี้คือทำให้ใบ สมบูรณ์รากสมบูรณ์อย่างที่ผมเทสให้ ท่านผู้ชมดูว่า ช่วยให้พัดลม หมุนแสดงว่า ไฟฟ้าสามารถ เชื่อมโยงได้ สารตัวนี้จะไปส่งเสริมให้การแลกเปลี่ยน อิเล็กตรอน ระบบไอออน เป็นอะตอมนะครับทำให้ดินและน้ำมีการแลกเปลี่ยนประจุบวกในการจับยึด แร่ธาตุและนำไปใช้ในต้นพืชได้ต้นพืชใช้ อาหารได้สองรูปแบบนะครับรูปแบบที่หนึ่งคือการดูดซึมซึมแพร่เข้าไปเลยเขาเรียกว่า อยู่ในรูปของพร้อมใช้ นะครับคีเลตนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรต่างๆที่อยู่ในสภาพที่ยัง โมเลกุลใหญ่อยู่นะครับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง ทำให้เกิดเป็นอะตอมขนาดเล็ก และอยู่ในรูปของไอออนนะครับเป็นประจุไฟฟ้า เข้าไปนะครับ ในรากพืช และในใบพืช โดยการระเหยนะครับกลายเป็น ละอองน้ำนะครับ จากไฮโดรเจนก็จะลอยขึ้นไปเป็นสารไฮโดรเจนนะครับ หรือผนังจุลินทรีย์เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะลอยขึ้นไปเป็นคาร์บอนนะครับพืชต้องการคาร์บอน สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องการไฮโดรเจน เยอะนะครับ แต่ต้องการปุ๋ย ที่เราให้ความสำคัญกันมากที่สุดก็คือธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง และจุลธาตุต้องการแค่ประมาณ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกิดจากปฏิกิริยาเหล่านี้ นะครับเกษตรยุคต่อไปจะต้องใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับเพื่อเป็นการแข่งขันกับ เกษตร ทั่วโลกนะครับเพราะเกษตรทั่วโลกไม่มี วิธีการเหล่านี้ นะครับเพราะว่ามีที่เดียวนะครับเพราะงานวิจัยเป็นงานใหม่ ต้องเป็นงานใหม่เท่านั้นจึงจะเป็นงานระดับปริญญาเอกได้นะครับ ของเราคือ เป็นสมบัติของ บ้านเรานะครับมีเอกลักษณ์ และเลียนแบบได้ยาก เพราะฉะนั้นประโยชน์ที่ล้ำค่าเหล่านี้ ขอให้ทุกท่านมาสนับสนุน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มาสนับสนุนผมดร.กรสุขเกษมและมาสนับสนุน มูลนิธิดร.กรสุขเกษม และจะทำให้เกษตร ของประเทศไทย ลดต้นทุนเป็นเกษตรที่ปลอดภัยมีคุณภาพแข่งขันในตลาดได้ดีนะครับ สำหรับวันนี้ ผมดร.กรสุขเกษม ขอเรียนเชิญให้ท่านชม YouTube นะครับ แอท กรสุขเกษม G O N S U K K A S E M นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง R เล็ก D เล็ก สองห้าหนึ่ง ขอให้ทุกท่าน โชคดีกับ อาชีพที่ ทุกท่านรักและหวงแหนคืออาชีพเกษตรไทยครับสวัสดีครับ